One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากเหตุวางระเบิดที่แยกราชประสงค์ไม่เพียงแต่ฆ่าชีวิตและทรัพย์สินของผู้บริสุทธิ์นะครับแต่ว่ายังนำมาซึ่งความโศกเศร้าของบุคคลในครอบครัวที่ต้องสูญเสียสมาชิกในครอบครัวผู้เป็นที่รักและเป็นเสาหลักของครอบครัวซึ่งจุดนี้เป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้เราจะติดตามเรื่องนี้จากคุณธิติยาเกตการครับ
รุ่งขึ้นเขาก็จะมารับฉัน วันอังคารไปเที่ยวล่องเรือสำราญเนี่ยเขาว่า แล้วเขาก็ไปซะก่อนเนี่ย ไม่ทันได้เห็นหน้ากันเลย
คำสัญญาสุดท้ายที่วราพรช่างธรรม อายุ สี่สิบห้า ปี ลูกสาวคนสุดท้อง ผู้เป็นเสาหลักของครอบครัว บอกกับปิ่นช่างธรรม แม่วัย เจ็ดสิบหก ปี สามวันก่อนจะจากไปอย่างกระทันหัน เมื่อใดที่ปิ่นหวนนึกถึงคำสัญญา เธอจะหลั่งน้ำตาทุกครั้ง วราพรเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุระเบิดที่แยกราชประสงค์ เมื่อหัวค่ำของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ตั้งแต่เธอจากไป ครอบครัวช่างธรรม ที่ตั้งอยู่ในตำบลสโนลอย อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ทุกคนต่างเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ผู้เป็นแม่ยอมรับทั้งน้ำตาว่าการสูญเสียครั้งนี้ยากนักที่จะทำใจ ยังไม่รู้เลยว่านับจากนี้ไม่มีวราพรแล้ว พวกเราจะใช้ชีวิตกันอย่างไร
นี่ไม่มีเขาก็ลำบากหน่อยนะ เรื่องการเงินอะไรๆแล้วไปไหนก็ลำบาก เขาอยู่ไปไหนเขาก็ให้ให้ตลอด จะไปไหนจะทำอะไรจะกินอะไรเขาตลอดทุกสิ่งทุกอย่างเขา take care ตลอด ไปทำบุญไหว้พระก็เขาก็ตลอด ให้ตลอด
สวรสคุ้มฤทธิ์วัย สี่สิบเจ็ด ปี หนึ่งในพี่สาวจากพี่น้องทั้งหกคนของวราพรเล่าว่า เหตุการณ์สูญเสียที่เกิดขึ้น มันกระทันหัน จนทำร้ายหัวใจของทุกคนในครอบครัว ถ้าเลือกได้อยากขอตายแทนน้องสาวผู้เป็นที่รัก
เขาเป็นเสาหลักจริงๆ เขาเป็นเสาหลักจริงๆเขาดูแลทุกอย่าง อย่างพวกพี่เนี่ยเขาก็ดูแลนะ เจ็บไข้ได้ป่วยอะไร เขาเขาดูแล
ก็คือว่าแบบ คือหลังจากนี้มันทุกอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนไปเพราะว่าไม่มีเขาแล้ว
ใช่ มันต้องเป็นอีกรูปแบบนึง จากแต่ก่อนที่แม่อยากไปไหน อยากกินอะไร อยากได้อะไรเนี่ย ให้ทุกอย่าง แต่ตอนนี้พี่ว่ามัน
มันไม่ มันไม่เหมือน
มันไม่เหมือน ถามว่าความเสียใจมันเสียใจ เราดูแลแม่ไม่ได้ดีเดี่ยมเหมือนเขา จริงๆนะ ถ้าแลกกันได้เราก็อยากจะไปแทน เขาคนนึงดูได้ยี่สิบคน แต่เรายี่สิบคนดูแม่คนนึงไม่ได้เท่าเขา
หากคนร้ายไม่รอบวางระเบิดที่แยกราชประสงค์ ตอนนี้วราพรอาจกำลังอยู่ในบ้านที่อบอุ่น พร้อมหน้าครอบครัว แต่ด้วยความโหดเหี้ยมของใครบางคน ได้พรากชีวิตเธอจากครอบครัวและโลกใบนี้ ทิติยาเกตการ รายงาน
One News ตรงไปตรงมา